เขาเรียกว่าหัวสิงห์นะเนี่ย สิงห์สี่ตัวหันหน้าไปทิศทั้งสี่ จะมีเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นรูปสิงโตเป็นสิงโต อันนี้เป็นช้าง นี่เป็นวัว แล้วก็นี่เป็นม้านะ เป็นม้า ตรงกลางนี่จะเป็นธรรมจักรไอ้เขาสร้างสมัยยุคของพระเจ้าอโศกใช่ไหม ที่จริงจะต้องทูลธรรมจักรด้วย อันนี้ไม่มี จะต้องมีธรรมจักรอยู่ข้างบนด้วย สิงห์สี่ตัวเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือว่าเป็นธรรมะของพระเจ้านั้นน่ะแผ่คำรามไปในทิศทั้งสี่ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกไม่คั่นคล้าม ต่อสิ่งผิดทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเป็นสิงห์สี่ตัว ทีนี้ ที่พระเจ้าโศกทำเขาไว้เนี่ย เนี่ย นี่สิงห์ เขาบอกว่าพุทธบริษัทของพระเจ้ามีพระสงฆ์เป็นต้นเหล่านี้ เวลาประกาศคำสอนของพระเจ้านั้นต้องประกาศแบบนี้ เหมือนสิงห์คำราม ต้องประกาศโดยไม่เกรงหรือไม่กลัวต่อบาปทุจริต ไม่กลัวต่ออกุศล หรือกล้าที่จะกล่าวสิ่งที่ถูกต้องแบบตรงไปตรงมา ลักษณะสิงห์คำราม งั้นจะต้องเวลาไอ้สิงโตก็ดีราชสีห์ก็ดีในเวลามันนอนเนี่ย เขาบอกเขาจะนอนแล้วก่อนจะนอนเนี่ยเขาจะกำหนดว่าเท้าขวาเท้าซ้าย เท้าข้างหน้าข้างหลังหางวางไว้ตรงไหนแล้วเขาก็จะหมอบนอนอย่างนั้น เขาจะนอนแบบมีสติสัมปชัญญะ แต่ถ้าเขาตื่นขึ้นมาสมมติว่าขาเขาขยับ หัวเขาขยับหรือหางเขาขยับ เขาจะลงโทษตัวเองโดยการไม่ออกไปหากิน
อืม
ราชสีห์ราชสีห์ไม่ใช่สิงโตทุกวันนี้นะเป็นราชสีห์ที่เป็นเจ้าป่าจริงๆจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าสติสัมปชัญญะของเขาไม่หลุดเลยเนี่ย เขาจะลุกขึ้นแล้วก็จะคำรามสามครั้งก็บอกบรรดาสัตว์ละในป่าทั้งหลายก็จะพากันเงียบกลัวหมดเลยแล้วก็กระโจนออกจากถ้ำแล้วก็ออกไปหากิน จะเป็นลักษณะแบบนี้ สัญชาติของราชสีห์หรือสิงห์จะเป็นไปแบบนั้น ฉะนั้นคำสอนของพระเจ้าท่านเขาเลยอุปมาเหมือนสิงห์ หรือราชสีห์คำราม เวลาพระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจเนี่ยใครก็ค้านไม่ได้เลย มนุษย์เทวดามารพรหมนาคครุฑคนธรรพ์เนี่ยค้านไม่ได้ ค้านไม่ได้ฉะนั้นในธรรมจักรกับวัฒนสูตรพระเจ้าประกาศสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยนะพระเจ้าบอกมนุษย์เทวดา นาคครุฑคนธรรพ์ใครก็ค้านพระเจ้าไม่ได้วันนี้เป็นทุกข์ก็ทุกข์จริงเปลี่ยนให้เกิดทุกข์ด้วยความดับทุกข์เป็นต้นเหล่านี้ ฉะนั้น พระเจ้าโศกก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์บอกว่าพระสงฆ์ที่ไปประกาศพระศาสนาเป็นต้นตลอดถึงบาสกบาสิกา เวลาจะประกาศคำสอนให้เหมือนสิงห์คำราม ประการที่สองก็คือช้าง ช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นช้างศึก เวลาช้างศึกออกสู่สนามรบเนี่ยต้องไม่หวั่นต่อลูกศรที่มาจากทิศทั้งสี่ เหนือใต้ตะวันออกตะวันตก สามารถเก็บงวงเก็บงาเก็บ อวัยวะทั้งหลายแล้วก็สามารถฟันฝ่าเอาชนะอริราชศัตรูเป็นต้นได้ ส่วนม้าเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความรวดเร็ว บอกว่าพุทธบริษัทของพระเจ้านั้นต้องฝึกปรือปัญญา พฤติกรรมจิตใจและปัญญาให้มีความรู้ความเข้าใจเชี่ยวชาญในคำสอนของพระเจ้าทุกมุม ทั้งวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกธรรมปิฎกต้องชัดต้องรู้ให้ชัด สามารถตอบโต้แล้วก็แก้ปรปวาทะ ก็หมายความว่าบุคคลที่กล่าวบิดเบือนคำสอนของพระเจ้าเนี่ยให้ตรงไปตรงมาเป็นต้นได้เนี่ยเลยเป็นให้รวดเร็วเหมือนม้า ส่วนวัวเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนด้าน ยอมตายคาแอกคาไถ พุทธบริษัทของพระเจ้าก็คือยอมตายคาพระรัตนตรัย ไม่ทิ้งพระรัตนตรัยถึงแม้จะเผชิญปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งหลายเหล่านี้ ก็อุทิศชีวิตให้กับพระรัตนตรัยก็ยอมตายกับพระรัตนตรัยไปเลยเป็นต้น เพื่อเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ดีที่พระเจ้าเพื่อมาไปที่ศาลจี ศาลจีเนี่ยเป็นสถูปที่พระเจ้าอโศกสร้าง หลังจากที่ได้นับถือพุทธศาสนา เป็นสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าในยุค 270 ถึง 300 กว่าปี แล้วก็อีกสถูปหนึ่งบรรจุพระธาตุของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ และอีกสถูปหนึ่งที่ลงมาข้างล่างเนี่ย บรรจุ พระอธิธาตุของพระอรหันต์ในยุคนั้นน่ะ พระเจ้าทรง ประชุมพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์6 ล้านรูป แล้วก็คัดเอา45 รูป ที่ออกไปประกาศศาสนาต่างแดน ก็ไปลังกาก็พระมหินทเถระเป็นต้นส่วนมาสุวรรณภูมิของเราก็พระโสนะพระอุตตระ ในบรรดา9สายเนี่ย สายละ5รูปรวมทั้งหมด45รูป คัดจาก6 ล้านเนี่ย ทีนี้ท่านก็เลยสร้างสถูปไว้ว่าถ้าพระอรหันต์เหล่านี้ท่านบูชาน้ำใจที่สามที่เดินทางมาประกาศศาสนาท่านจะ เอาพระอธิธาตุของพระอรหันต์เหล่านั้นเพื่อมาบรรจุไว้ เลยตามเก็บมาได้แค่10 องค์ อีก35นั้นเนี่ยเพราะว่าตอน ปลายยุคของท่านเนี่ยท่านโดนรัฐประหาร ท่านถูกกักบริเวณ ท่านสร้างสถูป 84,000 เสาอโศกเนี่ย 84,000 ต้น ที่เสาอโศกที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นอย่างนี้มีอยู่ที่ตรงศาลจีก็เป็นแบบนี้มีสิงห์4ตัวหันหน้าไปที่ทั้ง4แล้วท่านก็เขียนจารึกเขาไว้บอกว่า ขอให้สงฆ์จงสมัครสมานสามัคคีกันเป็นต้น ท่านผู้ใดทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน จะถ้าเป็นพระจับสึก แล้วให้นุ่งผ้าขาวไล่ออกจากหมู่คณะเป็นต้น หรือแม้จะเป็นพุทธบริษัททั้งหลายเหล่านี้ท่านเน้นเรื่องความสมัครสมานสามัคคี แล้วท่านก็มีชาดกที่ติดไว้ที่ตัวประตูที่โตรณะเนี่ยมีชาดกอยู่5เรื่อง เรื่องหนึ่งที่มาเล่าเมื่อสักครู่ก็คือมหากัปปิละชาดก นะแล้วก็มีฉัตรทันตาชาดกเวสสันดรชาดกแล้วก็อารัมพุสาชาดกเป็นต้นเลยเวสสันแล้วก็สุวรรณสามชาดก อันนี้เห็นมาเห็นว่าเป็นนิมิตดี เดี๋ยวให้โยมเบียร์ให้จันเบียร์
โอ้สาธุครับ สาธุครับ
เป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยมีความหมายดีมาเห็นแล้วชื่นใจนะ ว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าโศกอมอบ
สาธุครับสาธุขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
มีความหมายทางด้านจิตใจและทางเชิงประวัติศาสตร์ สวยงาม อันนี้เขาทำจากต้นโพ
โอ้
ก็คือต้นโพเขาล้มลงเขาก็เลยไปเอาต้นโพคนอินเดียเขาเก็บ
ครับ
จากต้นโพ ทำจากต้นโพ สวยไหม
สวยมากครับ
อันนี้เป็น ที่จริงเป็นลักษณะของพุทธบริษัท ลักษณะของพุทธบริษัทต้อง เหมือนสัตว์สี่ตัวเนี่ยสิงห์ ช้างม้าแล้วก็วัวเนี่ยครับ เป็นสัญลักษณ์ของพุทธบริษัท ถ้าอย่างเงี้ยแข็งแรง
สาธุครับ
ถ้าพวกเรามีอะไรคุย